สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots ทุกท่านครับผม วันนี้พบกับผม rungch กับช่อง rungch ซี เอช ครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่สปปลาวด้วยครับผม ที่คอยกดติดตามให้เราเนาะ โอเคครับผม อ่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง หุ่นที่สามารถ เล่นในระยะไกลได้ดีครับผม ซึ่งมีคอมเมนต์เข้ามาให้เราให้ผมเนี่ยแนะนำหน่อยว่าหุ่นตัวไหนเหมาะกับการเล่นระยะไกลครับผม ซึ่งการเล่นระยะไกลเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเราจะเล่นระยะไกลแค่ไหนครับผม ซึ่งบอกกันได้ง่ายๆเลยว่าการเล่นระยะไกลนั้นมีหลายปืนเราเนี่ยขั้นต้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเช็คที่ปืนก่อนเลยดีกว่าครับผม ปืนในเกม WarRobots นั้น แบ่งแยกได้คือเป็นระยะ สามร้อยห้าสิบเออสามร้อยเนี่ย ใกล้สุดนะครับผม แล้วก็ตอนนี้มีปืนใหม่เนาะที่ยังไม่วางขายก็เป็นปืนเจ้าที่ยิงด้วยพลังโซนิกครับผม ตัวนั้นมันจะยิงสองร้อยเราจะไม่พูดกันเนาะ คำว่าระยะไกลเนี่ยผมขอเริ่มตั้งแต่หกร้อยแล้วกันนะครับผม หกร้อยเมตรเนี่ยก็ถือว่าไกลแล้วครับผม ซึ่งมันจะหาปืนใช้ได้ง่ายกว่าครับผม อ่า ระยะที่สองก็คือระยะแปดร้อยเมตรครับผม เดี๋ยวผมดูที่ว่าผมมี ผมก็ไม่ค่อยมีปืนระยะไกลเท่าไหร่ครับผม ส่วนมากผมจะมีเอาไปดูในร้านค้าเลยดีกว่าครับผมนี่ มันจะได้ง่ายครับผม นี่ครับ ระยะต่อไปก็คือระยะแปดร้อยเมตรก็คือเท่าที่ดูเนี่ยเห็นมีอยู่กระบอกเดียวครับผม ก็คือเจ้าตัวนี้ครับผมที่เป็นปืนกลเนาะ เทมเพลตนี่ครับผมระยะแปดร้อยเป็นปืนกลครับผม อ่า สำหรับปืนใหญ่เนาะส่วนปืนระยะกลางเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเพราะผมไม่เคยได้ดูเนาะ ระยะต่อไปก็คือระยะ หนึ่งพัน ครับผมขึ้นไปก็คือ หนึ่งพัน เมตรครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับผมก็มีให้เลือกใช้อยู่เยอะพอสมควรอ่าแปดร้อยตัวนี้มีอีกกระบอกหนึ่งครับผม ก็คือ อ่านว่ายังไงเนี่ยแข้งเหรอ คังเดียคังเดเหรอ อ่านยากเนาะตรงนี้ ดี เอ อี นี่อ่านว่าอะไรเนาะไม่เป็นไรครับผมเอาประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้ครับผมแปดร้อยเมตรใช้ดีเหมือนกันครับผมยิงได้หกวินาทีต่อหนึ่งนัดครับผม ก็คือปืนระยะไกลเนี่ยส่วนมากจะใช้เวลาในการ reload นาน แล้วก็ เจ้าแห่ง เรียกเป็นเจ้าเลยแล้วกันครับผมเจ้าแห่ง sniper ก็คือระยะพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตรนี่ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผม อ่านี่ครับผมเป็นที่รู้จักกันดี ทีดัก อะไรเนี่ยอ่านยากครับผมทีดูเอท ทีดูเชสแล้วกันเนาะ อ่าทีดูทีทีดูเชสแล้วกันทีดูเชส ก็คือตัวนี้แรงมากครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่มี damage แรงที่สุดครับผมในบรรดาปืนที่ยิงระยะไกล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมฟลุกตัวนี้ก็ยิงได้แรงนะครับผม แต่ข้อเสียคือมันต้องยิงแล้วจี้กับศัตรูนานๆครับผม จึงไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่ แบบจรวดก็มีครับผม หกร้อย เมตร อ่า พอมาดูปืนกันเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเพื่อที่จะอธิบายง่ายๆครับผม ต่อไปเราไปดูที่หุ่นกันบ้างครับผม เดี๋ยวเราไปลองลองดูระยะกลางบ้างครับผม ว่ามีปืนที่ยิงไกล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรบ้างไหม ส่วน แปดร้อย เมตรเนี่ยมีแน่นอนครับผม คือเจ้าโมลอตทีเนาะ หกร้อย เมตรนี่มีมากมายครับผม ให้เลือกใช้ทั้งจรวด ทั้งมันปืนต่างๆ มีครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรครับผม แต่ว่ามันต้องใช้ทองซื้อประมาณนี้นะครับผม การที่จะเล่นระยะไกลนี่ใช้ทองซื้อส่วนใหญ่เลยครับผม นี่เลย ตรงนี้ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร บาลิสต้าครับผม บาลิสต้า แหมชื่อเพราะครับ เหมือนปืนยังไงอย่างนั้น นี่ครับผม แล้วตรงนี้ก็ หกร้อย เมตร ระยะ หกร้อย เมตรเนี่ยมีให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเล่นได้อย่างมากมายครับผม ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่า เล่นระยะไกลเนี่ยมากๆเนี่ย คือเพื่อนๆต้องใช้ความอดทนเนาะ จริงๆเล่นระยะสัก หกร้อย เมตร ก็เพียงพอแล้วครับผม การเล่นระยะ เอ่อ แปดร้อย เมตรเนี่ย จริงๆก็เป็นระยะที่ดีมากๆนะ แล้วก็มีปืนใหม่เข้ามาที่ผมเคยรีวิวครับผม ก็คือ ปืนใหม่เนี่ยยังไม่มีลงในนี้เนาะ ก็เลยทำให้หาดูไม่ได้ครับผม อ๋อ ไปดูในนี้ก็ได้ครับผม ปืนใหม่ที่มาแรงอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ในกล่องส่งมอบอันนี้แหละครับผม ส่งมอบพิเศษครับผม นี่ที่ติดกับตัวเยเกอร์ นะนี่ก็คือตัวนี้ครับผม ยิงระยะ แปดร้อย ซึ่งมันดีมากๆครับผม ซึ่งมันก็ยังหาใช้ได้ยากอยู่ณปัจจุบัน โอเค งั้นเรามาเริ่มต้นที่หุ่นกันเลยครับผม หุ่นตัวแรกครับผม ที่ดีมากๆเลย ที่สุดในการเล่นระยะไกลของการเล่นระยะไกลแล้วก็คือ ที่สุดของที่สุดนะครับผม ไม่ว่าจะติดปืนระยะไหนนี่ก็ดีมากๆก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม เบเฮมอสครับผม เจ้าสี่หัวทรงพลังของเรานั่นเองครับผมนี่ครับ เจ้าเบเฮมอสครับ เจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยทรงพลังอย่างมากครับผม เหมาะในการเล่นระยะไกลกันเลยครับผม คือมันสามารถที่จะยิงพร้อมกันสี่ปืนครับผม เป็นปืนขนาดหนักเนาะ ซึ่งหา damage เปรียบเทียบไม่ได้แล้วครับผม สำหรับตัวนี้ ก็คือทีเดียวไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต หรือไม่ก็ครึ่งหลอดอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค ตัวแรกผ่านไปแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองครับผม ตัวที่สองนี่หาดูได้ในร้านค้าเนาะ เพราะผมยังไม่มีเหมือนกันครับผม พอสะพอมีปืนสี่กระบอกผ่านไปครับผม เราก็ต้องมาดูเจ้าตัวนี้อีกตัวนึงครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ เจ้าบูธครับผม บูธตัวนี้ครับผม นี่ครับ อาจจะดูเก้งก้างเกะกะก็จริงแต่มีปืนสี่กระบอกเช่นเดียวกันครับผม เป็นการยิงระยะไกลครับผม อันนี้คือไกลมากๆครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรกันเลยทีเดียว หรือจะติดปืนระยะ รองลงมาต่างๆนานาก็ได้ครับผม จุดพิเศษของมันก็คือสามารถเดินได้ตลอด เออผมลืมบอกข้อ ข้อเสียของเจ้าเบเฮมอสคือเมื่อใช้สี่ปืนจะเดินไม่ได้ครับผม แต่เจ้าตัวนี้ก็เดินได้ครับ เดินไปยิงไปทีละสองกระบอกสลับไปมาครับผม ก็เรียกได้ว่าพลังชีวิตก็ไม่น้อยครับผม แต่อาจจะเดินช้าไปนิดนะผม การ cooldown ยี่สิบ วิก็ถือว่าเป็นอุปสรรคพอสมควรเลยครับผม ต้องจัดลำดับการ cooldown การยิงให้ดีครับผม แล้วแต่ปืนเนาะที่ใช้ ถ้าใช้ปืนที่ reload เร็วก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ใช้ปืนที่ reload ช้าคุณก็ต้องจัดลำดับนิดนึงครับผม อ่า พอตัวนี้ผ่านไปปุ๊บนี่ เรามาดูตัวต่อไปเลยครับผม มีอีกไหมเนาะผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาอ๋อนี่ครับผม เจ้าฟูรี่ครับผม ปืนใหญ่สามกระบอกติดอยู่บนหัวยิงได้เลย แถมเดินได้อีกต่างหาก นี่ครับผม พลังชีวิตเริ่มต้นที่โคตรเยอะ หนึ่งแสนสองหมื่นครับผมเลเวลหก แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ก็เรียกได้ว่าเล่นระยะไกลได้เต็มที่ครับผม ตรงนี้เลยครับผม นี่ นี่ แต่อาจจะแพงสักนิดนึงนะครับผม ในการทำนี่ต้องทำนานครับผม รอสุ่มกุญแจก็ไม่ค่อยอยากจะได้เลยสักที โอเค เดี๋ยวเรารีบดูเลยครับผม แล้วมาดูตัวต่อไปกันครับผม อ่า ที่เล่น sniper ได้นะครับผม ส่วนปืนที่ คนที่จะเล่นระยะ หกร้อย เมตรจริงๆเนี่ย เล่นได้เกือบทุกตัวครับผม หกร้อย เมตรนี่เล่นได้เกือบทุกตัวเลยครับผม อ่า แล้วก็ตัวที่ทุกคนเข้าถึงได้แล้วราคาไม่แพง เอาตัวนี้นะครับผม ผลิตได้อะไรได้หมดเหมือนกัน ใช้ทองซื้อเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจครับผม บอคอนตัวนี้เนาะ เจ้าตัวนี้พิเศษครับผม มีปืนสามกระบอกติดอยู่ข้างหลังครับผม คือมันเล่นได้ทุกรูปแบบเนาะ ตัวนี้ ผมนี่ชอบตัวนี้จริงๆครับผม นี่ครับผม สามารถติดปืนได้ทุกระยะครับผม ยิงได้หมด หัดเล่นคล่องๆในตรงนี้นี่ทำให้ปั่นป่วนได้เลยนะครับผม มีทั้งความถึกความเร็วครับผม อ่า กระโดดได้อีกต่างหาก เนี่ยเริ่มต้นใหม่เนี่ย ถ้ามีตรงนี้อยู่ในทีมเนี่ยค่อนข้างดีครับผม โอเค คราวนี้เรามาดูสายแมงมุมอย่างไลจินครับผม ไลจินนี่ก็เล่น sniper ได้ครับผม ก็เรียกได้ว่า ยิงได้ทุกระยะครับผม เพราะมีปืนใหญ่สองกระบอก เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆครับผม หุ่นที่ติดปืนใหญ่สองกระบอกขึ้นไปครับผม ถึงแม้จะมีปืนเล็กผสมอยู่ด้วยเป็นปืนกระบอกที่สามที่สี่อะไรเงี้ย ได้หมดครับผมเล่นระยะไกลได้อย่างดีครับผมคราวนี้เพื่อนๆก็เอามาปรับใช้กับปืน อ่าแล้วก็สไตล์การเล่นของตัวเองได้เลยครับผม ตามสไตล์เนาะ นี่ครับผมมีหลายตัวครับผม sniper ขนาดเล็กก็มีนะครับผมปืนที่ใช้ยิงระยะขนาดระยะไกลขนาดเล็กก็มีครับผมแต่มันจะหามาได้อย่างยากนิดนึงเท่านั้นเองครับผม อ่าประมาณนั้น ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับผมยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้ช่องของผมก็จะมีโฆษณาแล้วนะครับผมโฆษณาลงมาเนี่ยเพื่อนๆถ้าอยากจะช่วยสนับสนุนเราก็ไม่ต้องข้ามโฆษณาก็ได้ครับผมเพราะว่าผมจะใส่ไว้แค่สองจุดเท่านั้นนะครับผม ความยาวคลิปสิบนาทีก็กว่าเนี่ยผมจะใส่แค่สองจุดเท่านั้นรับรองว่าไม่รบกวนเพื่อนๆแน่นอนครับผมถ้าอยากให้เรา ก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาช่องต่อไปได้เรื่อยๆมีกิจกรรมต่างๆก็ ขอให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยไม่ข้ามโฆษณาครับผมเล่นเกมแบบมันๆช่วยกันไม่ข้ามโฆษณาครับผม อ่าถือว่าเป็น สโลแกนของเรากันเลยกันแล้วกันครับผม เล่นเกมให้มัน ช่วยกันไม่ข้ามโฆษณาครับผมนี่คิดได้ยังไงแล้วก็ ผู้ติดตามเออขอโทษทีครับผมท่านที่เข้ามาชมคลิปเนี่ย ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ช่วยกดให้ด้วยนะครับผมเพราะว่ายังมีเยอะเลยที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับผมเลยเนาะ ก็จะได้เป็นกำลังใจกันนะครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมทิ้งท้ายเลยครับผมเพื่อนๆมีแน่นอนครับผมมือใหม่ทุกคนต้องมีครับผม เจ้านี่เลยครับผมนาตาชานี่ครับผม นาตาชานี่เล่น sniper ได้นะครับผมเพราะมีปืนใหญ่สองกระบอกแล้วมีปืนขนาดเล็กสองกระบอกเหมือนที่ผมมีครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะติดตั้งของผมให้ดูตอนนี้ผมก็ กำลังอัปเกรดแอบอัพอยู่ครับผมแอบอัพ แอบอัพไว้ใช้นี่ครับผม นาตาชานี่ติดปืนได้หลากหลายครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนหกร้อย เจ็ด แปดร้อย อะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ผมจะติดปืนอ่าตัวนี้ให้ดูครับผม ระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับผม นี่เลยครับผม ผมสุ่มได้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยไม่ได้ซื้อมาครับผมเล่นมาหลายปีก็ สุ่มเอาครับผมจนได้ครับผมเพราะผมเองเนี่ยถ้าเพื่อนดูคลิปผมมาตลอดเนี่ยก็จะทราบเลยว่าผมเนี่ย ไม่ได้ชอบเล่นระยะไกลเนาะ ผมชอบเล่นระยะกลางกับระยะใกล้ครับผมโดยรวมแล้ว เดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูครับผมระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนาะจริงๆตัวเนี้ย ดีนะครับผม reload หกวิยิงแปดร้อยนี่ก็ถือว่าใช้ได้นี่ครับผมเก้าวิตัวนี้ก็ไม่แพ้กันครับผมแรงอีกต่างหาก นี่ ระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับผมติดคู่กันเลย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวติดให้ดูอีกกระบอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ยากนิดนึง นี่เลย แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ในโอกาสข้างหน้าเนี่ยผมจะพยายามจะทำคลิปการเล่นระยะไกลเพิ่มขึ้นเนาะ ให้เพื่อนๆได้เห็นในการเพย์ดูว่าเวลาเราเล่นจริงๆแล้วเป็นยังไงลักษณะไหน นี่ครับหกวินาทีเนาะ ถ้าเกิดเราไปติดระยะเวลาเท่ากันเนี่ยระยะปืนมันไม่ได้ครับผมก็เลยจำเป็นต้องติดระยะเวลา reload ที่ต่างกันเนาะเราก็ยึดหลักที่เก้าวินาทีไว้ก่อนนะครับผมถ้าไม่จำเป็นเราจะยิงตอนที่เก้าวินาทีเนาะ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมนาตาชาของเราก็จะกลายเป็นสาย sniper โดยทันที นี่ครับประมาณนี้ ส่วนระยะหกร้อยเนี่ยผมก็มีตัวอย่างเซตปืนที่ค่อนข้างรุนแรงครับผมนี่ ขนาดติดให้เจ้าตัวนี้ครับผมผมเคยลงคลิปไปแล้วเนาะเอาหุ่นเก่ามาเล่นก็คือเจ้า ฮัตเชอร์รวมกับเจ้ามาคูสครับผม เซตนี้นี่รับรองเลยครับผมยิงระยะหกร้อยนี่คือ damage นี่โดนทุกนัดครับผม เน้นๆครับผม แน่นอนแรงแน่นอนครับผมแล้วก็มีปืนที่ยิงไกลๆระยะหกร้อยเมตรที่เคยแนะนำออกไปก็คือเจ้านี่ครับ ลาวาน่าที่ติดปืนเพาซ่านั่นเองครับผม เพาซ่านี่น้องสาวผมก็บอกไว้ว่ามันชื่อเพาซ่าเนาะ ตัวนี้ก็ damage โดนเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผม reload เร็วยิงไวครับผมอัตราการยิงสูง ก็แนะนำให้เพื่อนๆหามาใช้กันครับผม ก็คือสรุปเลยนะครับผม หุ่นยนต์ที่ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นระยะไกลสุดๆเนี่ยก็หุ่นยนต์ที่มีปืนใหญ่สี่สองกระบอกขึ้นไปนะครับผมสามารถเล่นได้เนาะ แล้วก็ เลือกติดปืนได้เลยแต่ระยะที่ผมแนะนำอยากให้เพื่อนๆเล่นเนี่ยหกร้อยเมตรก็เพียงพอแล้วครับผมเพราะว่ามันจะทำ damage ได้ง่ายครับผมการทำการยิงระยะไกลๆเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ว่าเออนานๆเราจะปืนมันไม่ค่อยเอื้อนะมันยิงนานๆยิงทีแต่ถามว่า damage มีไหมมี มีแน่นอนครับผมเพราะเคยลงคลิปเกี่ยวกับ sniper มาแล้วเนาะ แต่คุณต้องอัปเกรดกันแบบว่าหนักหน่วงครับผม จนกว่าจนกว่าจะได้ damage นั้นมา แต่ถ้าเป็นปืนระยะหกร้อยเนี่ยเล่นได้เกือบทุกสไตล์ครับผม มีปืนให้เลือกใช้มากมายครับผมทุกขนาดครับผมไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ อะไรประมาณนี้เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีความรู้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะผมส่วนการเล่นให้ให้เพื่อนๆได้ดูนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมนะครับผมจะให้ผมทำคลิปแบบไหนสไตล์ไหนก็อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม WarRobots เนี่ย บอกมาได้เลยครับผมผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมมีเนี่ย บอกเพื่อนๆอย่างไม่กักกันแน่นอนครับผมอย่าลืมครับผมเล่นให้มันช่วยกันไม่ข้ามโฆษณานะครับผม แล้วก็จะได้รอดูกิจกรรมดีๆ ของช่องเราต่อไปครับผม ซึ่งมีมามอบให้เพื่อนๆกันอย่างแน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ